คมคนไทยมันเป็นจั่งซี้ล่ะ
บัดตะกี้ข่อยมีเงินย้อนข่อย
เออ
แต่ข่อยเอากับข่อยใหม่ๆ ข่อยมีเงิน
บ่ค่อยสนใจปานใดเด้ หมู่จั่งซี้ฉัน เพราะว่าฉันว่าคนพวกนี้มันบ่จริงใจ
ถ่ายได้แต่บ่มีเน็ต
เอ้า เป็นฮอดบ้านแล้วจั่งนั่นน่ะเนาะ
ถ่ายบ่ ถ่ายรูป
ขึ้นไปย่างเลาะไปทาง
ฮ้อนแดดเด้คุณยาย ย่างเลาะบ่นี่ฮ้อนแดดเด้ ย่างขึ้นไปทางเทิงพุ้นล่ะ มองมันสิบ่ฮ้อนแดด มันฮ้อนแดดเด้เนี่ย
ก้าวขาขึ้น
จ้า บ่เป็นหยัง ขึ้นไปได้อยู่ ขึ้นไปเลย
ขึ้นไส
นี่ล่ะ ย่างขึ้นไปนี่ล่ะ คุณยาย ย่างขึ้นไปนี่ล่ะค่ะ
โอ้ มันสิขึ้นรอดที่นี่
ขึ้นได้ ขึ้นได้อยู่ ไปนี่มันฮ้อนแดดนะ ก็ว่าสิว่ามันมีหยังนะ ฮ้อนแดดเด้ เฮาย่าง
ไปในหั้น
นั่นซื่อ
ถ่ายรูป
เฮาขึ้นไปหั้นก็ไปเบิ่งห้องนั่นห้องนี้ คือเฮือนเฮานั่นล่ะ
โอ้ย มันขึ้นบ่ได้นี่ติ
เอ้า
ลองเบิ่ง
ปวดขาติ ขึ้นบ่ได้เฮ็ดจั่งใด
คันขึ้นได้เซาปวดขาเลยนะ
อิ้ว แล้วก็ไปไหว้อันปู่บ่ฮู้อยู่พุ้น
เออ ไปไหว้แล้ว
โอ้
อยู่บ้าน นั่นล่ะ ใดล่ะยาย
พุ่นอำเภอโนนสุวรรณ
แม่อยู่ไกลบ่ล่ะนี่
พุ่นแล้ว ปาก
อันนี้มาจากไหนเนี่ย มาธุระจากไหนเนี่ย
เออ มาธุระ
โอ้ ก็เลยแวะมาว่าติ ธรรมดาอันแม่มันมาไกลแล้ว
โอ้ย
มันเป็นขั้นบันไดคือบันไดที่เฮานี่ล่ะ มันเป็นไดอยู่ว่าเป็นหยัง
หมู่เจ้าอยู่ไสล่ะ
โอ้ย อยู่นี่ล่ะ คนกับบ้านนี่ล่ะ
เอ้
อันว่าจั่งใดก็ได้ คนกับบ้านนี่เนาะ
โอ้ย
เซาแล้ว เซาแล้ว
เซาปวดขาแล้วติบัดน่ะ เห็นบ่นั่นน่ะ เห็นบ่ เซาขึ้นไปแล้ว เซาปวดขาแล้ว
กินประ
แต่ว่าเป็นหยัง ขึ้นไปโลด ระวังงูใหญ่เด้อล่ะ ขึ้นไปอะ โว้โว้ มันตกใจเด้อ รูปปั้น
โอ้ รูปปั้น
งูใหญ่อะ
ไปโลด ไปโลด ไปลูบเพิ่น นี่ไงก็ไปลูบโลด